มาคราวนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของคุณบ้างอ๊อ
อืม ค่ะ
ฟ ศุภณัฐนะครับในมุมมองของคนอื่นที่มองคุณ
ครับ
ไม่ใช่คุณมองตัวเองนะครับจากคนที่ใกล้ชิดคุณมากที่สุดอีกคนหนึ่งนั่นคือพี่ชายของเขาเองครับขอต้อนรับพี่โอ๊ตครับมาเลยฮะพี่โอ๊ตครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่โอ๊ต พี่โอ๊ตตอนนี้เลยวะใกล้ๆน้องชาย
พอดี
อ๋อ
เมื่อกี้นี้เห็นทางบ้านนี้เขามีของขวัญให้
เลยดีกว่า ครับ
เอ้ย
โอ
ให้
้
มีของขวัญให้ผมก็อยากมีของขวัญให้บ้างผมก็เลยไปจัดเตรียม
ไม่ยอมกันไม่ยอมกันนะฮะ
ไม่ยอมกันไปของขวัญอะไรครับ
ของขวัญมาครับ
ร้อยวันพันปีไม่เคยให้
อะไรเกม ซึ่งของขวัญเนี่ยผมแบบรู้ว่าน้องเนี่ยผมต้องการอะไรชอบอะไรเพราะเราสนิทกันมาก
นะ
อ่ะให้กันเลยแล้วกัน
อันนี้เดี๋ยวผมจะ
วิดีโอเกมหรือเปล่า
อันนี้
เอ้ย
ไม่ได้แกล้งเหมือนของทางบ้านนู้นนะผมรักน้องจริงๆนี่
รักน้องใช่ไหมคะ
นะ
นี่ ของขวัญชิ้นนี้
หืม
นี่ครับ ตะไบ
จะไป
เดี๋ยวต้องสาธิต
ยังไงอะ
เอามาทำไม
วิธีการใช้ด้วยนะครับโหนี่ มัน
อ๋อ คืออะไรคืออะไร
มันมากเนาะ มันถึงได้แบบว่าเป็นของที่แบบน้องผมชอบผมมัน
เฮ้ย
คืออะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอยากรู้
เดี๋ยว จะตะไบให้ความเป็นมาของมันก็คือว่าตอนเด็กๆเนี่ยคือ ผมก็ไอ้บอกว่าเนี่ยเล็บของเราเนี่ยนะมัน
อืม
มาคือกระดูกของคนนะเนี่ย
ถือไว้ไหมคะ
มันต้องงอกมันจะงอกออกมา
ถือ
พอเรามาตะไบเล็บก็เหมือนตะไบกระดูกของเราเองอันนี้กลัวมากเป็นคนกลัวตะไบไป
อืม ฝังใจมาก
อย่างเงี้ยเหรอเงี้ยถูๆอย่างเงี้ย
เลย
พี่
โอ้ย
นี่เลยครับอย่างเงี้ย
อ๋อ
ดีนะครับจริง
เดี๋ยวก่อนมันน่ากลัวตรงไหน
ผมก็
มันทำให้เล็บเรามนสะอาดนะครับ
เออ
พี่กลัวปะล่ะ
คะกลัวไหม
พี่กลัวไหมล่ะ
เดี๋ยวอย่างนี้ถามผู้หญิงบ้างดีกว่า
ก็มือเล็บสวยดีนะ
อืม
มันกลัวไหมคะ
ไม่กลัวค่ะไม่กลัวผู้หญิงชอบ
ผู้ชายเนี่ยโอกาสใช้ตะไบเนี่ยน้อยมากคุณไปยุ่งเกี่ยวกับตะไบเล็บได้ยังไงฮะ
อืม
เหมือนกับมีคุณหมอมีป๋ามีแม่เนี่ยมาพูดตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าอ๊อฟมีปัญหาเรื่องกระดูกนะลูก
อืม
ขาก็ไม่เท่ากันเพราะนั้นเนี่ยลองระวังกระดูกไว้ให้ดีกระดูกกระเดี่ยวใครให้ไปเตะบอลใครให้ไปเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปยุ่งอย่าไปเล่นบอกครูเขาอ๊อฟก็เลยแบบฝังใจว่ากระดูกเราเนี่ยมันแบบบอบบางมากๆ
ครับ
อืม
นี่พอรู้จากโอ๊ตมาอีกมันก็เลยสะสม
รวมถึงเล็บ
เข้ามา
ครับ
เล็บด้วยแล้วเล็บเนี่ย คือเราต้องตัดทุกวันนะแล้วอีกอย่างคุณแม่ขยันด้วยชอบมาตะไบให้เรา
เออ
ก็
สวยรักงาม
<laughs>
เลยกลัวผมเคยทดลองกับตัวเองเหมือนกันครับว่าเอ๊ะคิดไปเองเปล่าวะ
คือ มี
เลยลองเอามาถูตัวเองดูไง พอถูแบบอ่ะลองดูดิถูฟืดโอ้เคลี้ยงทิ้งเลย มันไม่รู้มันเสียวอะ
ชอบมีอย่างอื่นที่กลัวไหมนอกจากที่ตะไบเล็บอะแบบกลัวที่แบบ อย่างเอิญกลัวงูอันนี้ก็น่าจะเข้าใจได้ใช่ไหมคะโอ๊ย
เข้าใจผู้หญิงกับงู
ใช่ใช่
เรารู้สึก
ถ้าอีกตัวหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นแมงมุมฝังใจเหมือนกันฮะอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันคือครั้งหนึ่งที่นั่งเล่นเกมอยู่ด้วยกันที่บ้านนี่เล่นเกมทุกวันไง
อืม อืม
แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นโป่งๆผ้าร่มไงสักพักหนึ่งมันวิ่งพับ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 
เดี๋ยวก่อนวิ่งวิ่งเข้าไปในกางเกง
มันวิ่งเข้ามากางเกงฝั่งนี้
แล้ว
แล้วมันก็ผ่านไปฝั่งนู้น
<laughs> มันผ่านไป
อ๊อฟก็เลยแบบ
ได้โดยแบบว่า
อ๊อฟแล้วมันก็วิ่งผ่านไปแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บตกใจแบบกรี๊ดเลยอ่ะ
มันไม่หยุดอยู่ตรงข้างในเลยแบบวิ่งออกมา
ดีมันรีบออกไปนะฮะ
มันคงรีบแหละค่ะ
มัน ไม่ล่ะมันจะรีบไปไหนล่ะ
ทำไมอะทำไมเอิญ
คงไปเจออะไรสักอย่าง
ไม่งั้นมันคงตายอะค่ะ
คงไปเจออะไรสักอย่างด้วย
เฮ้ย
โอเคนะฮะเจอน้ำพูดน้อยฮะแต่ปล่อยออกมานะฮะกระโดดทุกคำนะฮะ
โอ้โห
อ่าฮะ
เจ็บเลย
คือพี่โอ